อ่ะก็ได้เวลานะครับ ก็เดี๋ยวเราต่อ จุดแรกก็คือดูกำไรสะสมในงบดุลกำไรสะสมจะเป็นตัวบอกว่าทำมา ทำมาหาได้ในอดีตนั้นเนี่ยโอเคไม่โอเคนะครับ คราวนี้พอดูกำไรสะสมเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะต้องเปิดดูไอ้ตัวนี้ก่อนเพื่อนเลย ก็คือดูสภาพคล่องทางการเงิน หุ้นที่ดีจะต้องมีเงินเหลือเยอะๆมีสภาพคล่องทางการเงินสูงๆก็เหมือนชีวิตคนเนี่ยคุณภาพชีวิตจะดีเงินต้องอะไรครับต้องเหลืออยู่ในตัวเยอะๆหุ้นนั้นจะต้องมีสภาพคล่องทางการเงินดีเงินเหลือเยอะๆเงินเหลือเยอะๆดูยังไงก็ดู current ratio กับ quick ratio current แปลว่าสภาพคล่องทางการเงิน current ratio อัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงินนะครับไม่ต้องจดนะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ quick ratio ก็คืออัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงินอย่างถึงแก่นนะนะที่เกี่ยวแปลก็คืออัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงินที่ลึกซึ้งขึ้นนะครับ คราวนี้พอดูเงินเหลือเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะดูการค้าขายนะเนี่ย step เนี่ยตามที่เนี่ยที่ผมใช้มา ตั้งแต่อายุยี่สิบเอ่อตั้งเล่นหุ้นมาจนถึงวันนี้ผมใช้แบบนี้ดูสภาพคล่องทางการเงินเสร็จปุ๊บดูอะไรครับดูการค้าขายว่าขายแล้วเก็บเงินได้ไหมปล่อยเครดิตนานไหมหุ้นที่ทำธุรกิจปล่อยเครดิตนานๆเนี่ยนะครับ หมายความว่าการปล่อยเครดิตขายไปแล้วนี่อีกสามเดือนสี่เดือนได้เงินแบบนี้คุณชอบไหมสามเปอร์เซ็นต์นี่คุณชอบไหมไม่ชอบแล้วทำไมมันจะต้องเป็นแบบนั้นขายแล้วเก็บเงินช้า ไอการเก็บเงินช้าหมายความว่าลูกค้าต่อรองได้ถูกไหม การต่อรองได้หมายความว่าถ้าเองไม่ให้ค่าข้าจะไปซื้อที่อื่น มันบอกเราว่า ธุรกิจคุณอยู่ในตลาดแข่งขันแล้ว นะมันเป็นตลาดของผู้ซื้อเพราะนั้นอัตราการหมุนของลูกหนี้การค้ากับระยะเวลาเก็บหนี้จะเป็นตัวบอกพลังอำนาจของการผูกขาดว่ามันมีมันมีขนาดไหนนึกภาพออกไหมครับ ถ้าว่ามันเครดิตยาวๆก็แสดงว่างานนี้เนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะครับ คราวนี้ดูต่อ พอเราดูเรื่องการขายแล้วเก็บเงินนะครับเก็บเงินได้ไม่มีหนี้เสียเราก็จะมาดูการลงทุนในสต็อก หุ้นที่ดีจะไม่มีการลงทุนในสต็อกเนี่ยนะครับเยอะ จะไม่มีเพราะว่าการลงทุนในสต็อกต้องใช้เงินถูกไหมครับ ถ้าเงินทุนไม่มีใช้เงินกู้เกิดดอกเบี้ยจ่ายมันเป็นภาระครับแล้วสต็อกนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวตรงที่ว่ามันเสื่อมเอ่อเสื่อมความนิยมเสื่อมค่าสินค้าล้าสมัยนี่ไหม มันไม่โอเคครับเพราะนั้นเราจะมาตรวจสอบการลงทุนในสต็อกว่าเงินทุนเนี่ยจมอยู่ในสต็อกมากน้อยยังไง นะครับเราไม่ต้องการ กิจการที่ลงทุนไปกับสต็อก แล้วเสี่ยงต่อสต็อกที่มีปัญหานะครับเพราะนั้นเราจะตรวจตรงนี้พอเราตรวจตรงนี้เสร็จปุ๊บเราเข้าสู่การดูงบดูความสามารถในการคืน ดูความสามารถในการคืนหนี้คืนดอกเบี้ยนะครับแล้วก็เรามาดูความมั่นคงทางการเงินก็คือฐานะทางการเงินด้วยการดู ดี อี ratio ดี อี ratio จะบอกฐานะทางการเงินว่ากิจการนี้ฐานะทางการเงินเนี่ยมั่นคงขนาดไหนมีโอกาสในการก่อหนี้ก็คือกู้เงินเพิ่มได้มากน้อยยังไงตรงนี้สามารถดูการกู้เงินเพิ่มได้ด้วยนะครับกู้เงินเพิ่ม นะครับอันนี้ก็คือดู ความมั่นคง ความมั่นคงทางการเงิน กิจการที่น่าลงทุนก็คือกิจการที่มี ดี อี ต่ำๆทำไมผมบอกว่ากิจการน่าลงทุนคือกิจการที่มี ดี อี ต่ำๆก็สาเหตุเพราะมันกู้เงินเพิ่มได้เยอะนั่นเอง เมื่อกู้เงินเพิ่มได้เยอะ ก็ใช้เงินของธนาคารเนี่ยเอามาลงทุนแล้วถ้าการลงทุนประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ มันจะตอบแทนผู้ถือหุ้นได้ เพราะการใช้เงินธนาคารเยอะก็เท่ากับว่าเราใช้เงินจากกระเป๋าเราน้อยลงถูกไหมครับโมเดลที่น่าสนใจซึ่งผมถือว่า มันเป็นไอ้ top model เลย ของหุ้นตัวหนึ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ก็คือหุ้น ซี พี โอ ที่เขาใช้เงินกู้มหาศาลเลยครับ มอบผลประโยชน์ให้กับผู้ถือหุ้นมหาศาลเหมือนกันครับซึ่งเดี๋ยวภาคบ่ายเราเรียนกันเพราะนั้น ซี พี โอ ยิ่งกู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆราคาหุ้นยิ่งขึ้นครับเพราะเป็นการใช้เงินชาวบ้านเอามาทำมาหากินแล้วก็ตอบแทนผู้ถือหุ้นซึ่งผู้ถือหุ้นใช้ทุนนิดเดียว นะเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูเพราะฉะนั้นไอ้การกู้เงินเนี่ยนะครับที่จะกู้เพิ่ม ดี อี มันจะต้องลดเพราะนั้น ซี พี โอ เล่นกู้เงินเต็มแม็กเพราะนั้น ดี อี ซี พี โอ มหาศาลครับ ดี อี มหาศาลซึ่งเมื่อ ดี อี เนี่ยสูงๆนั่นหมายความว่าการกู้เงินเพิ่มมีข้อจำกัดถูกไหมครับ เพราะนั้นงานนี้เนี่ย ซี พี โอ ไม่สามารถจะกู้เงินเพิ่มได้คล่องตัว ซี พี โอ ก็เลยกู้เงินจากประชาชนออกหุ้นกู้ไปคืนหนี้แล้วก็หมุนผัดกับไอ้หุ้นกู้อยู่อย่างนั้นนะครับ เพราะประชาชนไม่สนใจหลักประกันนึกภาพออกไหมครับ แต่ธนาคารสนใจหลักประกันว่ากู้เงินหมื่นล้านจะต้องมีหลักประกันสินเชื่อถูกไหมครับแต่ประชาชนเวลาออกหุ้นกู้ขายประชาชนประชาชนสนใจว่า ซี พี โอ เอาหลักประกันอะไรมาให้ฉันไม่มี ประชาชนสนใจแค่อะไรครับอายุสามปีดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ สนใจแค่นี้ ถูกไหมนึกภาพออกไหมครับเพราะนั้นกลยุทธ์ทางการเงินของ ซี พี โอ นี่เป็นเคสคลาสสิกน่าสนใจมากแล้วเมื่อเราเข้าใจเคสคลาสสิกของ ซี พี โอ เราก็จะไปเจอหุ้นอื่นที่เลียนแบบ ซี พี โอ แล้วเมื่อ ซี พี โอ ทำสำเร็จราคาหุ้นขึ้นหุ้นอื่นที่เลียนแบบ ซี พี โอ ถ้าทำสำเร็จมันต้องขึ้นเหมือน ซี พี โอ เห็นไหมเนี่ยครับเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดู พอดูความมั่นคงทางการเงินดูความสามารถกู้เงินเพิ่มก็มาดูไอ้ความสามารถทำกำไร จี พี เอ็ม นี่ก็คือ Gross Profit Margin ก็คือกำไรเบื้องต้นเทียบกับรายได้นะครับ เอ็น พี เอ็ม ก็คือ Net Profit Margin ก็คือกำไรสุทธิเทียบกับรายได้นะครับคำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธิ เทียบกับรายได้ กำไรหมื่นล้านนะ หา เอ็น พี เอ็ม ออกมาแล้วได้ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนึกภาพไหม เพราะนั้นเวลาคุณดูคุณจะต้องดูปริมาณกำไรกับดู เอ็น พี เอ็ม เพื่ออะไรครับเพื่อให้ความรู้สึกเนี่ยมันช่วยทำงานด้วย เพราะบางทีคุณหลงไปกับตัวเลขพันล้านแต่ยอดขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ล้านอย่างเงี้ยใช่ไหมพอคุณหา เอ็น พี เอ็ม แล้วคุณจะพบว่ากำไรกระจิ๋วเดียวคือมาจิ้นนิดเดียวอันนี้ภาพออกไหม ใช่ไหม เพราะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีตัวอย่างอ่ะเปิดครับเอาหุ้นที่วิเคราะห์ง่ายนะครับ ก็หุ้นนนทเวชวิเคราะห์ง่ายมากครับ รู้จักนนทเวชใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้ครับ หุ้นนนทเวชเมื่อ ประมาณสักห้าปีก่อนราคาก็อยู่ประมาณสักยี่สิบบาท แล้วก็ขึ้นมาอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดบาทสักสามปีแล้ว มาวันนี้ราคา ราคาอยู่ประมาณห้าสิบเจ็ดบาท ผมก็ไม่รู้ราคาปิดอยู่ที่ประมาณห้าสิบเจ็ดบาทคุณเห็นไหม ตลอดห้าปีมันนี้เนี่ยขึ้นจากสิบเจ็ดบาทขึ้นมาห้าสิบกว่าบาท นะ แล้วมันจะขึ้นจากห้าสิบบาทขึ้นไปอีกไหมนะ คนที่ซื้อสิบเจ็ดบาทมาขายสามสิบบาท ถ้าไม่เข้าใจมัน ก็อาจจะบอกว่าก็ไม่สนใจไม่มองมันแล้วนะแต่ถ้าเข้าใจมัน เพราะ มาเรียนคอร์สนี้ รู้ว่ามาม่าสี่สิบบาทขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย ได้ ก็อาจจะมีอะไรสะกิดใจว่าเฮ้ย ห้าสิบบาทอาจจะขึ้นไปร้อยได้ไหม อาจจะขึ้นไปสองร้อยได้ไหมอาจจะขึ้นไปสามร้อยได้ไหมในภาพออกไหม นั่นแหละคือคำถามที่เราจะต้องเป็นคนตอบนะครับ คราวนี้ไอ้การตอบตอบได้จากวิธีการที่เรากำลังจะเรียนต่อไปนี้นะครับ คราวนี้ไอ้งบ งบที่เราเห็นก็คืองบดุลนะครับ นี่คืองบดุล คนที่ยังไม่เคยเล่นหุ้นนะครับอันนี้คืองบแสดงฐานะทางการเงิน ก็คืองบดุล คุณเห็นอะไรครับคุณจะเห็นรายการสินทรัพย์เห็นไหมครับ มีสินทรัพย์หมุนเวียน มีรวมสินทรัพย์หมุนเวียน ไอ้สินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยก็คือรายการที่เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ภายในหนึ่งปี นะครับทุกรายการเนี่ยครับ สินทรัพย์หมุนเวียนคือ รายการที่พร้อมจะแปลสภาพเป็นเงินสดได้ภายในหนึ่งปีนะครับสินทรัพย์หมุนเวียน กองทุนอย่างกองทุนเปิดเนี่ยครับสี่ร้อยแปดสิบหก ก็อาทิตย์หน้าก็เอากลับมาได้สี่ร้อยแปดสิบหกล้านนึกภาพไหมขายทิ้งนะอย่างเงี้ย แปลสภาพเป็นเงินได้ภายในหนึ่งปี แล้วดูต่อสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนครับก็จะมีหลักทรัพย์เผื่อขาย นะ ก็นี้น่าจะเป็นหุ้นแหละครับ ที่ดินอาคารและอุปกรณ์สินทรัพย์ไม่มีตัวตนพวกโปรแกรมคอมพิวเตอร์ภาษีเงินได้รอตัดบัญชีสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนี่ยก็คือการแปลสภาพเป็นเงินสด ต้องใช้เวลาเกินกว่าหนึ่งปี สรุปสินทรัพย์หมุนเวียนก็คือแปลสภาพเป็นเงินสดได้ภายในหนึ่งปีสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนแปลสภาพเป็นเงินสดได้ต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งปีแค่นี้เองเอาหลักแค่นี้ เพราะนั้นเมื่อรวมสินทรัพย์คุณจะเห็นว่าณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงพยาบาลนนทเวชมี มูลค่าสินทรัพย์ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้าน สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้าน สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้าน จำใน A จำบริษัท A ซื้อที่ดินร้อยล้านได้ไหม มาจากการใช้สินเชื่อเจ็ดสิบมาจากทุนสามสิบเพราะฉะนั้น สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านจะต้องมาจากอะไรครับ การกู้เงินธนาคารบวกกับอะไรครับการลงทุนด้วยทุนของเจ้าของ เปิดหน้าที่สิบสี่ หน้าที่สิบสี่ หนี้สินหมุนเวียน หนี้สินหมุนเวียนก็ประกอบด้วยรายการเจ้าหนี้การค้า นะครับ เจ้าหนี้ค่าสินทรัพย์ ภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่ายนะครับ หนี้สินหมุนเวียนโดยรวมแล้วอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเก้าล้าน ความหมายของหนี้สินหมุนเวียน ก็เหมือนกับสินทรัพย์หมุนเวียน แต่ กับด้านตรงกันข้ามกันเท่านั้น หนี้สินหมุนเวียนก็คือรายการที่บริษัทเนี่ยมีภาระผูกพันที่จะต้องจ่ายเป็นเงินสดภายในหนึ่งปี หนี้สินหมุนเวียนนะครับคือรายการที่บริษัทมีภาระผูกพันที่จะต้องจ่ายออกไปภายในหนึ่งปี นะภายในหนึ่งปีพูดง่ายๆคือว่าในหนึ่งปีเนี่ยรายการหนี้สินหมุนเวียนเนี่ยจะต้องถูกจ่ายออก หนี้สินไม่หมุนเวียนก็แบบเดียวกันกับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนครับก็คือรายการที่บริษัทจะต้องจ่ายเงินออกไปนะเกินกว่าหนึ่งปีเนี่ยจะต้องมีรายจ่ายพวกนี้ออกไปก็คือหนี้สินไม่หมุนเวียน หนี้สินไม่หมุนเวียนก็คือสำรองผลประโยชน์ระยะยาวของพนักงานนะห้าสิบเจ็ดล้าน ก็คือเป็นเรื่องมาตรฐานบัญชีของบัญชีชุดใหญ่ ดีเทลไม่ลงนะครับ ดูต่อรวมหนี้สินอยู่ที่สองร้อยแปดสิบหก พอเราดูไล่ดูอย่างเงี้ยดูคร่าวๆยังไม่วิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงิน เรารู้สึกเป็นไงครับขนเริ่มลุกขนหัวลุก คุณมีอาการขนหัวลุกไหม ขนหัวลุกไหม สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท เฮ้ย มันมีหนี้สินอยู่ สองร้อยแปดสิบหก ล้านณ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนนี้เดือนอะไรครับเดือน ผ่านไปห้าเดือนแล้ว นะ ก็ยังไม่ถึงปี มีหนี้สินอยู่สองร้อยแปดสิบหกล้านขนหัวเริ่มลุก ขนหัวเริ่มลุกเพราะอะไรครับสินทรัพย์ลบหนี้สินจะกลายเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นถูกไหม สินทรัพย์ลบหนี้สิน สองพัน กว่าล้านลบสองร้อยกว่าล้านนี้ จะกลายเป็น ของผู้ถือหุ้นทั้งหมด เพราะนั้นของผู้ถือหุ้นทั้งหมดคุณดูครับ นนทเวชนี้เนี่ยนะครับมีหุ้นอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบล้านหุ้น นะครับมูลค่าหุ้นละ หุ้นละนะครับ หนึ่งบาท อันนี้มันตกไปครับมูลค่าหุ้นละหนึ่งบาท มีทุนที่ออกและชำระแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบสรุปก็คือมีทุนที่ออกและเรียกชำระหนึ่งร้อยหกสิบล้าน มีพาหุ้นละ หนึ่งบาทนะครับก็มีหนึ่งร้อยหกสิบล้านหุ้นพูดง่ายๆ หุ้นหนึ่งร้อยหกสิบล้านหุ้น นะ มีหุ้นนิดเดียว มีหุ้นนิดเดียว ส่วนเกินมูลค่าหุ้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วนเกินมูลค่าหุ้นอันนี้เนี่ยให้คุณเข้าใจว่ามันมาได้ยังไงมันมาได้ตอนที่ว่านนทเวชเข้าตลาดหุ้น พาหนึ่งบาทเขาขายเกินพาในภาพไหม พาหนึ่งบาทขายเกินพาเช่นพาหนึ่งบาทขายสามบาทยกตัวอย่างมันก็จะกลายเป็นสามลบหนึ่งจะเกิดส่วนเกินสองบาทเพราะนั้นไอ้สองบาทนี่เขาขายไป x หุ้นก็สองคูณ x ก็จะออกมาเป็น ส่วนเกินมูลค่าหุ้น เพราะฉะนั้นคุณสามารถจะย้อนอดีตไปค้นดูว่านนทเวชเข้าตลาดหุ้นเนี่ย ใช่ไหมมันขายเกินพาที่เท่าไหร่แล้วก็เอาไอ้ส่วนที่เกินพานั้นเนี่ยคูณจำนวนหุ้นที่ขายให้กับประชาชนก็จะได้ตัวเลขนี้ นะ อ่ะดูต่อ กำไรสะสมครับ นับตั้งแต่เปิดนนทเวช คุ้นๆว่าครบสามสิบปีนนทเวชปีนี้ คุ้นๆว่าครบสามสิบปีนนทเวชปีนี้ กำไรสะสมนับตั้งแต่เปิดนนทเวชมานะครับมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้าน หมายว่าสามสิบปีเนี่ยสะสมกำไรมา หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน สามสิบ ปีกิจการหนึ่งลงทุน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน สะสมกำไรมาพันประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน คุณรู้สึกยังไงอะ คุณรู้สึกยังไง?